สวัสดีครับ เข้าใจช้างเข้าใจควานแล้วเราจะได้ช่วยช้างไปด้วยกันนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของพังน้ำเพชรนะครับ เราจะมุ่งไปเรื่องของการดูแลฝ่าเท้าช้างของน้ำเพชรนะครับ คือเป็นเรื่องปกติครับ ช้างที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีทั้ง บางตัวต้องดูแลเป็นพิเศษในเรื่องกายภาพนะครับ คือเรื่องร่างกาย บางตัวก็ดูแลเป็นพิเศษในเรื่องจิตใจ ซึ่งน้ำเพชรก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่า เอ่อ มีเรื่องให้น่า คิดให้น่า แก้ไขดูแลกันหลายเรื่องนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของเท้าเป็นเรื่องกายภาพก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็บอกให้น้ำเพชรช่วยยกเท้าให้เราดูนะครับ ซึ่ง เขาดีนะครับ ตอบสนองบอกว่าเท้าซ้ายเท้าขวา ก็สื่อสารกันได้นะครับ แล้วก็ สภาพเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเท้า เท้าที่มาก หนักหน่อยนะครับ ก็คือเท้าด้านนี้นะครับ หลังขวา นะครับ แล้วก็นี่เป็นตัวอย่างผมยืมแม่นุ้ยนะครับ เป็น reference ให้ดูว่าเท้าที่สุขภาพพึงจะเป็นควรจะเป็นอย่างนี้ก็คือเรียบนะครับ แล้วก็มีรอย groove คือรอยเส้นนะครับ เริ่มแรกของการดูแลก็แน่นอนครับ คือผ่อนคลายก่อนเนาะ พามาอาบน้ำอาบอะไร แล้วก็เป็นการสื่อสารระหว่างคนกับช้าง แล้วก็จริงๆเจตนาที่ให้ อาบน้ำแล้วก็ เล่นนะครับ พักผ่อนก็คือเรื่องของการแช่เท้านะครับ ทุกๆกระบวนการของการดูแลเล็บ ดูแลเท้าช้างเนี่ยต้องแช่เท้าก่อนเพื่อ ให้มันอยู่ในภาวะที่อุ้มน้ำนะครับ แล้วก็นิ่ม นึกถึงตัวเราเองแล้วกันเนาะ ตอนที่เราไปทำสปาหรือว่าไป อาบน้ำมาตัวเนื้อเล็บก็นิ่มนะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้ง่ายต่อการที่เราจะ ทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดแต่ง อันนี้มีเพื่อนมา ตัวที่เห็นไกลๆเนี่ยตาขาวๆเหมือน ตาเหมือนตาฝรั่ง ผู้บุญนะครับ บุญมาช่วยดูแล นะครับ แล้วก็น้ำเพชรเชือกนี้นะครับ ค่อนข้างนะครับ มาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกันระหว่างช้างครับ ก็มีน้ำเพชรกับ แม่คาปาที่เป็นช้างท้อง แล้วก็หลังจากน้ำเพชรใช้เวลากับช้างหนุ่มๆอายุ สิบสี่ สิบห้า สักพักหนึ่งก็ในที่สุดก็เหมือนมีแววว่าจะสนิทกับผู้บุญนะครับ ซึ่งเป็นสีดอกบุญเป็นพ่อของเมคาอีกทีหนึ่ง แล้วก็เป็นพ่อของช้างแบบ สี่สิบ เชือกเกินกว่านั้นในจังหวัดเชียงใหม่ทั่วๆไปนะครับ เป็น ช้างเพศผู้นะครับ แล้วก็นี่เลยเริ่มละ เดินครับ เดินลุยน้ำ นะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขายืนเฉยเขาก็คงยืนเฉยๆนั่นแหละ แล้วก็ไม่เดินไม่กี่ก้าวก็ใช้วิธีให้ ควานขุยขี่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยนะว่าเจตนาของการขี่ช้างในหลายครั้งเนี่ย บางคนก็เออขี่ช้างไม่ดีขี่ช้างนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วอยากให้มองว่ามันเป็นกระบวนการเป็นวิธีการด้วยซ้ำที่เราจะสามารถสื่อสารกับช้าง แล้วก็พาให้ช้างทำกิจกรรมในลักษณะที่เราเอ่อต้องการพึงประสงค์นะครับ อย่างในกรณีนี้ก็เป็นการขี่ลุยน้ำในลำธารธรรมชาตินะครับ มันต่างกันเยอะเลยระหว่างช้างที่ลุยน้ำที่เป็นบ่อซีเมนต์บ่อปูน แล้วก็ข้างล่างก็เป็นปูนแข็งๆก็เหมือนกับลุยน้ำก็อาจจะผ่อนคลายเนาะ แต่ว่าในขณะเดียวกันวัตถุประสงค์การพาช้างขี่ลุยน้ำที่เป็นลำธารธรรมชาติก็คืออยากให้ทุกคนจินตนาการว่าอันเนี้ยอย่างน้ำเนี่ยก็ลึกประมาณข้อเท้า ของช้างนะครับ เดินนะครับ แล้วก็ ที่น่าสนใจก็คือใต้น้ำต่างหาก มันจะเป็นชั้นนะครับของหินก้อนใหญ่หินก้อนเล็กกรวด ทรายนะครับ ทุกก้าวย่างของช้างที่เดินในลำธารธรรมชาติเนี่ยให้จินตนาการว่าตีนของช้างเนี่ยครับจะจมลงไปในชั้นของกรวดทรายนะครับเพราะฉะนั้นทุกการเหยียบการยกการเหยียบการยกการก้าวของช้างเนี่ยเท่ากับอะไรรู้ไหมครับเท่ากับเป็นการ ตะไบเล็บโดยธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้น วิธีการที่เราจะดูแลน้ำเพชรก็จะเป็นการผสานระหว่างกายภาพที่มนุษย์นะครับทำให้แล้วก็ เส้นทางธรรมชาติด้วยนะครับตอนนี้เราเริ่มกระบวนการละ แน่นอนว่าต้องทำให้ช้างผ่อนคลายหน่อยครับคือเติมอาหารเข้าไป สั่งให้นอนหมอบนะครับแล้วก็ให้กินอาหารไปเรื่อยๆส่วนทีมงานก็ ควานขุยนะครับเริ่มเล็มแล้วครับตัดอันนี้เป็นหนังเท้าเก่าซึ่งเราคิดว่าเอาออกนะครับเอาออกดีกว่าเพื่อที่จะให้มันเรียบแล้วก็ อะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ใต้ผิวหนังก็ จะได้ เคลียร์ออกมานะครับมันจะมีช็อตหนึ่งเดี๋ยวน่าจะเห็นในไม่นานเนี่ย เอามีดเล็มลงไปดีๆดังกึกผมก็เอ้ยอะไรก็มองหน้ากระขุยสรุปว่าเป็นก้อนหินนะครับก็ เอาไงดีอะนึกถึงตัวเราเองดีกว่าเนาะถ้าเราต้องเดินนะครับในชั้นที่มี ก้อนหินหรือก้อนกรวดอยู่ระหว่างรองเท้ากับตัวเราอะแต่ละก้าวย่างของเรามันจะ เจ็บหรือว่าหงุดหงิดขนาดไหนเพราะฉะนั้น ผมว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วฟังตรงนี้เนี่ย <coughs> วันนี้อุบัติเหตุนิดหน่อยโดนเหยียบ แต่ก็ไม่เจ็บนะครับพอดีช้างอยู่ในท่านอน แต่ถ้ายืนอะอ่ะน้ำหนักสามตันกว่าอย่างน้ำเพชรนี้ท่าทางจะ เจ็บนะครับ อันนี้เราก็เล็มหนังออกนะครับ คือเราเข้าใจตรงกันนะครับสุขภาพกายกับสุขภาพจิต เกี่ยวข้องกันโดยตรงอันนี้แหละเจอหินละ เนี่ยซ่อนอยู่นะครับฝังอยู่ใน ชั้นระหว่าง เนื้อเนื้อฝ่าเท้ากับตัว ทิชชู่นะครับที่เป็น ทิชชู่ก็ในที่ความหมายนี้ก็คือเป็นเป็น ใยของ ชั้นฝ่าเท้านะครับ เอาออกดีกว่าออกจะได้สบายนะครับแล้วก็ ตัดแต่งแล้วก็เราก็ผสานกับการออกกำลังกายที่ผมให้เห็นตัวอย่างตอนลุยน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ เรียบขึ้นแล้วก็จะทำให้การสร้างของหนังเท้าเนี่ยกลับคืนมานะครับ ค่อยๆทำครับแล้วก็นี้เดี๋ยวฟังพี่คุยอธิบายครับ อ๋อถ้าไม่มีเสียงคุยเขาจะ คุยเขากำลังจะอธิบายให้ฟังคือมัน เป็นลักษณะของหนังเท้าที่เป็นแบบเปื่อยยุ่ยแล้วก็ ตัดออกมาเป็นแผ่นๆมีอันนึงที่ เอ่อโชว์ไม่ได้ ทางภาพและเสียงก็คือกลิ่น โอ้โหแบบว่าคนที่ทำงานใกล้ๆนี้ต้องแบบ เกือบปวดหัวกลิ่นแรงครับ ก็ตัดออกมาเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็เปื่อยยุ่ยเหมือนไม้ผุๆนะครับ ก็เป็นชิ้นหนังนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นเรื่องของการแช่เท้านะครับซึ่งเราก็ใช้ โพวิโดนนะครับเป็นยา เพื่อที่จะทำการฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็รักษาแผลที่ฝ่าเท้าใช้เยอะนะครับ วิธีการแช่เท้ามันมีหลายแบบนะถ้าเกิดแช่ในบ่อปูนก็ให้ช้างยืนในบ่อปูนแต่อาจจะ เปลืองนิดนึงแล้วก็พอดีสถานที่เราเป็นลักษณะของการอยู่แบบธรรมชาติก็เลยตัดสินใจใช้วิธีใช้ถุงดำนะครับซึ่งเป็นเนี่ยหลังจากดูแล้วก็อาจจะเป็นแนวนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงช้างทั่วๆไปได้ว่า เราใช้ถุงดำนะครับสวมเข้าไปจริงๆน้ำเพชรก็งงอยู่ว่าทำอะไรแล้วก็ค่อนข้างปฏิเสธตอนแรกน่าจะกลัวเจ็บก็แช่เท้านะครับแล้วก็ เติม ยาเข้าไปนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วเราก็จะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้เป็นต้นไปเนี่ยเรื่องของฝ่าเท้าก็จะเป็นลักษณะของสี่ส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือการจัดหาที่นอนที่พักที่เป็นแบบ ธรรมชาตินะครับไม่ได้เป็นปูนนะครับแล้วก็ข้อที่สองก็คือเรื่องของการพาเดินในลำธารที่ผมอธิบายตอนต้นนะครับแล้วก็ข้อที่สามก็คือเป็นเรื่องของการใช้คนช่วยทางกายภาพก็คือตัดแต่งเล็มนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคือใช้ยาช่วยครับ ก็เท่านี้ก่อนนะครับเราอัปเดตให้ฟังแล้ว